สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีวันพุธที่ยี่สิบ ธันวาคมครับแม่อีกแค่สิบวันนะจะข้ามปีใหม่กันแล้วครับ ก็มาเจอกับผมอีกแล้วฮะเซียนเล็กกินเต็มครับแม่ถูกอกถูกใจกันเหลือเกินฮะสมาชิกในกลุ่มสมาชิกในช่องว่าไอ้ตาราง รับทรัพย์ไม่ต้องให้ละแอดเอาไว้ในกลุ่มเลยผมเข้าไปดูเองอะโกนปิวแล้วไม่เห็นนะ ก็ให้สดๆห้าคู่หน้าช่องมาเลยผมเข้ามาดูถูกใจเฉยนี้ก็จัดไปนะฮะจะเป็นรอเลยฮะแต่เมื่อคืนฮะห้าตัวที่ให้ไว้สดชื่นไปถึงสี่นะฮะ แล้วก็หลับไปคู่หนึ่งคู่ที่หลับก็เป็นเชลซีนะฮะที่หลับไปสามารถทำได้แค่เสมอฮะแต่มันจริงคู่นี้ตามตีเสมอได้นาทีบาปแล้วก็ไปพลิกชนะจุดโทษเข้ารอบรองไปได้เฉยนะสำหรับทัพสิงโตน้ำมันครามฮะส่วนคู่ที่สดชื่นฮะก็มีแมนซิตี้ฮะนาเลสเอ่อนาอุรุวาเลสเป็น สามศูนย์ แล้วก็เกตาเฟ่อย่างที่บอกครับไม่แพ้แน่ฮะสามารถไล่ตามตีเสมอแอตมาดริดได้ สามสาม ครับฮอฟเฟนไฮม์เราไปสูงเขาเปิดบ้านเสมอ สามสาม ส่วนเซบีย่าครับอย่างที่บอกครับสามารถน่าจะบุกไปไม่แพ้อย่างน้อยมีแต้มบอกเกิดค่านะฮะบุกไปอัดได้ถึง สามศูนย์ ครับได้สดชื่นกันไปแบบถือว่าเต็มนะสามตัวเนี้ย จับดีๆแน่นๆเมนเต็มแบบสดชื่นหนักๆเลยฮะก็ยินดีกับสมาชิกที่ได้สดชื่นกันใช่ไหมแล้วก็ตารางรับทรัพย์แตกนะฮะไปดูครับผมสรุปไปให้แล้วแล้วก็อยากเห็นในกลุ่มไหมฮะแนวบอลสูงเข้าแล้วก็ชุดตาราง ชุดตารางงามๆของแอดแตกจังๆหนักๆเลยนะฮะอยากเห็นแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปครับเข้าฟรีช่องเราไม่เสียค่าใช้จ่ายแรงสิ้นครับแอดไลน์เข้าไปเลยฮะอยากรู้อยากเห็นใครสายบอลสดไม่อยากคุยของเราไม่เป็นสองรองใครนะฮะลองเข้าไปชมครับ ก็วันนี้มาจัดมาห้าตัวเน้นๆครับเริ่มเลยดีกว่าฮะคู่แรกครับเป็นศึกคาราบาวครับครับลิเวอร์พูลฮะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมฮะคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามครับ คู่นี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับใครชนะนี่มีโอกาสได้แชมป์นะฮะเพราะสามทีมที่เข้าไปแล้วเนี่ย ในรอบรองเนี่ยไม่ได้แข่งเท่าไหร่ฮะวิลเลียนเทโบฟูลแลมและเชลซีอาจจะมีเชลซีหน่อยแต่เชลซีก็ยังไม่ถือว่าแข็งมากครับใครเข้าไปนี่อย่างน้อยๆมีโอกาสเข้าชิงแน่ครับใครผ่านเข้าไปถ้าไม่จับติ้ว <coughs> ขออภัยฮะเจอเชลซีเจอนี่นะใครผ่านเข้าไปมีโอกาสแน่ๆฮะและบวกกับ รายการนี้ฮะคาราบาวครับหรือลีกครับเนี่ยมันเป็นบอลถ้วยเล็กครับก็น่าจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนักเตะพอสมควรเลยนะฮะส่วนโดยเฉพาะลิเวอร์พูลนั่นแหละครับที่น่าจะส่งตัวสำรองลงเยอะหน่อยคืนนี้ฮะแต่เอาตัวสำรองลงก็จริงฮะศักยภาพของทีมเขายังเหนือกว่าอยู่นิดๆครับ ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนตัวเอาสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงบ้างครับแต่แอดว่าก็น่าจะคงผู้เล่นตัวหลักเอาไว้สักเยอะหน่อยละฮะ แล้วก็ลิเวอร์พูลสังเกตไหมฮะเจอทีมที่เวลามาตั้งรับเน้นๆน่ะเหมือนลูตันเหมือนแมนยูเอาง่ายๆนัดแมนยูที่แล้วอ่ะตั้งรับแบบตั้งรับเลยตั้งใจตั้งรับเงี้ย คิดอะไรไม่ค่อยออกครับเหมือนไม่มีจินตนาการในการเข้าทำนะยิ่งกองหน้าสามตัวอย่างซาร่าพวกซาร่าพวกไอ้นูเยสแล้วก็ดีอาร์เดี๋ยวเหมือนเล่นคนละทางนะวันนั้นใช่ไหมแล้ววันนี้เอาตัว เอ่อที่ไม่ใช่ตัวหลักลงเนี่ยพวกกักโปพวก เนี่ยมันน่าจะมีปัญหานะถ้าเจอทีมยังไงเดวิดมอยคืนนี้มารับเต็มสูบอยู่แล้วฮะและรอสวนกลับอย่าลืมนะสองนัดหลังสุด เวสต์แฮมชนะรวดเนี่ยยิงได้ห้าลูกเลยนะฮะยิงได้ห้าลูกและไม่เสียประตูนะฮะ เพราะฉะนั้นถือว่าประมาทไม่ได้ฮะแดนนี่อิงนี่ได้ลงเล่น อยู่เรื่อยๆนี่โหฟอร์มเริ่มมานะรวมทั้งถึงจะพวก เบนลามาพวกเบนลามาพวกฟอร์เน่ากอเน่พวกนี้โอ้โหตัวจี๊ดตัวชนทั้งนั้นครับกำลังมันตัวลุกของเขาเนี่ย ก็มีโอกาสน้ำตาไหลคายแอนฟิลด์ได้เท่าลิเวอร์พูลครับคู่นี้และที่สำคัญลิเวอร์พูลแบกมาลูกกว่าลูกควบนะฮะ ถือว่าเป็นเกาะให้เวสต์แฮมเลยฮะถ้าเปิดมาขนาดนี้ก็ต้องอยู่เวสต์แฮมนั่นแหละฮะ มีโอกาสชนะครับแต่คงชนะไม่ถึงสองลูกสำหรับลิเวอร์พูลคืนนี้ฮะน่าจะเฉือนได้ประมาณลูกนึงแหละครับ หรือเก้าสิบนาทีอาจจะจบเสมอด้วยซ้ำคู่แรกไม่คิดอะไรมากฝากที่เวสต์แฮมครับส่วนอีกคู่ที่สองครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับจ่าฝูงณเวลานี้ฮะ จะเปิดไบอารีนาครับรับการมาเยือนของโบคุมฮะทีมอันดับสิบสามครับ ฟอร์มของไบเออร์ไม่ต้องพูดถึงอยู่เลยฮะโหดีจัดจัดเลยครับนัดล่าสุดนี่เปิดบ้าน กดแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ถึง สามศูนย์ นะฮะส่วนโบคุมครับช่วงหลังห้านัดดีขึ้นมาครับแพ้เป็นแค่นัดเดียวครับแล้วก็ชนะได้ถึงสาม นัดที่แล้วเปิดบ้านอัดยูเนียนเบอร์ลินมาได้เช่นกัน สามศูนย์ ครับ คู่นี้ต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นการเจอกันอีกทีมหนึ่งที่ ทีมหนึ่งฟอร์มดีขึ้นมาโดดจากทีมท้ายตารางขึ้นมาอยู่โซนกลางตารางได้ครับแต่ การที่มาเจอไบเออร์ในบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายครับโบคุมเกมนอกบ้านแปดนัดชนะได้แค่นัดเดียวเสียถึงยี่สิบนะยิงได้แค่หกส่วนไบเออร์ไม่แพ้เกมในบ้านเลยแปดนัดครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งยิงได้ถึงยี่สิบห้า เฉลี่ยนัดเกินนัดละสามลูกนะแปด สาม ยี่สิบสี่เนี่ยได้อีกลูกดีครับถูกไหมฮะผมว่าค่ำคืนนี้ไบเออร์ต้องสองลูกได้ยิ้มมุมปากแต่แอดว่าถ้าได้ไวถึงสามครับอย่างน้อยๆสองลูกมีในบ้านแน่ไบเออร์คู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากคู่สองกาไบเออร์ครับส่วนอีกหนึ่งคู่ก็ยังอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นทีมขวัญใจของแอดอีกทีมหนึ่งเหมือนกันฮะหมาขาวตุ๊ดการ์ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอาบวกครับ หมาขาวอันดับสี่เอาบวกอันดับสิบเอ็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะ ต้องบอกก่อนคู่นี้ตุ๊ดอ่าตุ๊ดการ์ดต้องการสองลูกนะครับเพราะแบกมาลูกครึ่งเลยนะแบกมาลูกครึ่งนะ หนึ่งจุดห้า ครับต้องการสองลูก ก็นัดที่แล้วฟอร์มไม่ค่อยดีฮะบุกไปโดนบาเยิร์นกดมา สามศูนย์ ครับส่วนเอาบวกนัดที่แล้วเปิดบ้านเอ่อเสมอดอร์ทมุนด์ได้ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่นี้ต้องบอกว่าแต่ ตุ๊ดการ์ดมีดีที่เกมในบ้านครับ เกมในบ้านเนี่ยชนะดอร์ทมุนด์ได้ด้วยนะฮะ สองศูนย์ อ่ะแล้วก็สามารถเปิดบ้านเสมอกับเอ่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ หนึ่งหนึ่ง นะฮะคู่นี้แล้วเอาบวกเกมนอกบ้านไม่ค่อยดีครับ ที่โดดขึ้นมาได้เพราะเกมในบ้านดีฮะเอาบวกก็เจ็ดนัดชนะแค่นัดเดียวเสมอสองนะแพ้ไปสี่ยิงได้แค่แปดเสียไปสิบสี่ฮะส่วนตุ๊ดการ์ดแปดนัดในบ้านชนะหกเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้ยี่สิบสามเสียเจ็ด ฟอร์มในบ้านดีมากสตุ๊ตการ์ดคู่นี้ไม่คิดอะไรมากผมว่าสตุ๊ตการ์ดก็ได้สองลูกครับ สองศูนย์ สามศูนย์ และเก้นในบ้านเนี่ยเหมือนสไตล์เหมือนโฮฟเฟนไฮม์อะเดินหน้าบุกฆ่าลูกเดียวครับแล้วเจอทีมเอาบวกที่กองหลังก็ไม่ค่อยดีอะไรเท่าไหร่เงี้ยผมว่ามีสองลูกให้เราได้ สดชื่นกันได้แน่นอนครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นอินอ่าเป็นศึกอ่าโคปาอิตาเลียฮะรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ อินเตอร์มิลานครับจะเปิดบ้านรับมือโบโลญญาครับ ห้านัดหลังสุดของอินเตอร์ไม่ต้องพูดถึงไม่แพ้ใครฮะชนะรวดมาตลอดครับ ก็ต้องบอกว่า ถือว่าฟอร์มดีสมฐานะที่เป็นจ่าฝูงช่วงเซเรียอาและเวลานี้ฮะส่วนโบโลญญาก็ ฟอร์มดีนะฮะห้านัดหลังสุดหลุดแพ้นัดเดียวและสี่นัดหลังสุดชนะรวดนัดที่แล้วเปิดบ้านถลกหนังหมาป่ามาได้ สองศูนย์ ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่ถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วฮะในบอลถ้วยอย่างนี้ฮะแต่ อาจจะมี rotation บ้างสำหรับอย่างที่บอกฮะอินเตอร์แต่ถ้วยนี้เป็นถ้วยใหญ่ของอิตาลีนะฮะเป็นบอลถ้วยก็จริงแต่ถือว่าเป็นถ้วยใหญ่ฮะโคปาอิตาเลียเนี่ย เราถึงหกทีมสุดท้ายแล้วด้วยผมว่าอินเตอร์ ต้องการลูกหนึ่งค่ำคืนนี้ ทำให้เรายิ้มได้ผมว่าอินเตอร์ในบ้านอย่างนี้ได้เล่นในบ้านนี้หนึ่งลูกไม่ใช่ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเขาหรอกฮะถึงแม้โบโลญญาฟอร์มจะดีขึ้นมาในช่วงหลังก็จริง แต่ถ้าเจออินเตอร์ที่ฟอร์มดีกว่าอย่างเงี้ยฮะมั่นใจกว่าเนี่ย ผมว่าไม่เหลือครับโอ้โหมาโกอานาโตวิชจะมาคัตตูรามฟอร์มมันดีเหลือเกินครับรวมถึงพวกมิดฟิลด์อย่างอ่าออสกุนโดบาเรล่าพวกเนี้ยอาราดี้เนี่ย โอ้โหมันพร้อม สนับสนุนกองหน้าคู่นี้อยู่แล้วครับก็หนึ่งลูกอินเตอร์ทำได้ครับสำหรับในบ้านค่ำคืนนี้คู่ที่สี่อยู่อินเตอร์ มันๆครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ ที่หยิบยกมาถือว่าเป็นทีมขวัญใจแอดอีกหนึ่งทีมนะกาลาตาสลายครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟาติคารากุมลุกะ นี่เป็นศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ อ่าต้องบอกว่าแต่กาลาตาสลายฟอร์มค่อนข้างดีฮะหลังรองจากฝูงและตอนนี้ฮะ ในลีกยังไม่แพ้อ่าสี่นัดห้านัดหลังสุดในลีกยังไม่แพ้ใครนะฮะหลุดเสมอเพียงแค่นัดเดียวฮะและชนะติดติดกันมาสามนัดหรือสี่นัดแล้วนัดที่แล้วในลีกก็เปิดบ้านเอาชนะอาดาน่าดีมิสปอร์มาได้ สามหนึ่ง ครับ ส่วนอ่าคารากุมลุกครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะบ้างแพ้บ้างเสมอสับๆกันไปอยู่เงี้ยฮะชนะสามอันนั้นสุดก็ชนะสามแพ้สองนัดที่แล้ว บุกไปแพ้อันตายาสปอร์ หนึ่งสอง ครับ คู่นี้ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะสำหรับการตัดสลายฮะถึงแม้จะนัดก่อนหน้านี้จะแพ้ โคเปนเฮเกนมาตกรอบยูฟ่ามาแต่ก็ยังได้ไปยูโรปาลีกครับด้วยผลงานอย่างนี้ ด้วยสถิติที่คมกว่ามิดๆอย่างนี้ผมว่า ต้องการสองลูกเช่นกันถึงจะได้ยิ้มมุมปากเล็กๆผมว่าค่ำคืนนี้มีสามเกินครับสำหรับ ทัพของการตาสลายฮะคืนนี้ผมว่ามาแน่ๆครับสำหรับการตาสลายที่ฟอร์มดีเหลือเกินฮะโดยเฉพาะกองหน้าของเขามาโลอิคาดี้เอ่อมาโลอิคาดี้ฮะสิบสองประตูแล้วจัดมาในฤดูกาลนี้ครับรวมทั้ง มิดฟิลด์ตัวเก่งของเขาอีกตัวหนึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะอักตูอ่าอักตูโกกูนะฮะฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะดีมาก playmaker ตัวนี้น่าจับตาดูนะฮะ ปีหน้าน่าจะไปได้อยู่ทีมใหญ่แล้วฮะ ก็ตุรกีสบายใจฮะต่อเยอะแต่ได้ใจครับ ก็ห้าคู่ครับสรุปไวๆฮะเวสต์แฮมไบเออร์ตุดการ์ดอินเตอร์กาตาสลายครับจะหมดเวลาแล้วแล้วเจอใครอยากเจอผม add ไลน์เข้าไปนะฮะวันนี้ add ไปก่อนนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้ add ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ